ครับมาฟังการสนทนาระหว่างผมกับทางท่านดร.โสภณต่อนะครับ เรากำลังอยู่ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะครับเพราะปกติโดยทั่วไปนะครับท่านผู้ชมว่าวันจันทร์ก็จะต้องเป็นเรื่องราวทางด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับพลังงานและก็การเงินนะครับวันนี้ จันทร์นี้อาจจะเป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์มากหน่อยนะครับเพราะว่าเรามีแขก คนสำคัญนะครับที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านอสังหาริมทรัพย์นี้มาพูดคุยถึงในรายการเลยนะครับเดี๋ยวไปฟังท่านดร.โสภณพูดถึงในเรื่องของที่ท่านไป ดูงานนะครับพานักศึกษาไปดูงานที่ดูไบมานะครับว่าไปพบเห็นอะไรที่จะนำมาถ่ายทอดบ้างนะครับทางท่านดร.ครับเป็นไงครับได้ทราบว่าวันที่
ครับ
สามถึงเจ็ด ตุลาที่ผ่านมานี้เพิ่งไป
ครับ
ดูไบมาสดๆร้อนๆ
ครับก็ไปกันประมาณสักสามสิบกว่าคนครับ
ครับเป็น อ๋อครับเป็นเป็นโครงการอะไรฮะที่ที่ไปคือหมายถึง
ก็เป็นเรียกว่าเรียกว่าเป็น
ครับ
international study visit ไปดูอสังหาริมทรัพย์เมืองนอกบ้าง
อ๋อครับ อ๋อครับ
ไปดูเพื่อเป็นแบบอย่างเป็นบทเรียนสำหรับเราอะไรเงี้ยครับ
อืม
วันเมื่อปีเดือนที่แล้วก็ครับ
ของทางมูลที่ อืมครับ
ของมูลนิธิประเมินค่าทรัพย์สินแห่งประเทศไทยครับเมื่อ
อืม
สัก ช่วงนั้นผมก็พากันไปดูที่เซี่ยงไฮ้มาสามรอบ World Expo อะไรเงี้ยครับ
อ๋อครับ
อันนี้ก็มาดูที่ดูไบมั้งเพราะว่า ดูไบนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองที่น่าสนใจมากเนื่องจากว่าเป็นแบบอย่างในแง่หนึ่งและแง่หนึ่งก็เป็นบทเรียนสำหรับเมืองไทยเราด้วยที่ขยายตัวมากพอดีก็หวังว่าจะขยายตัวจะใกล้กลายเป็นสิงคโปร์เป็นฮ่องกงแห่งที่สองสามสี่อะไรประมาณนั้นเนี่ยครับ
อืมครับ อืม ครับ อืมครับ
ทีนี้พอมันอยู่ แถวนั้นถ้าไม่มีน้ำมันนี่ต่อไปอาจจะแย่ก็เลยต้องทำทำให้เป็นศูนย์ธุรกิจประจำเมืองประจำภูมิภาคนั้นไปอะไรเงี้ยครับ
อืมคือเรียกว่าเปลี่ยนจากประเทศผลิตมาเป็นประเทศบริการ
อันนี้เป็นความตั้งใจ ฮ่าใช่ครับ
อืมครับ
นะก็พยายามจะสร้างนู่นสร้างนี่จริงๆแล้วดูไบนี่
อืม ครับ
อยู่ในสาธารณรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยครับมีพื้นที่เป็นแค่หนึ่งในหกประเทศไทยเราเองหนึ่งในหกของประเทศไทยเราเอง
ครับ อ๋อครับ ครับ
คือใหญ่กว่ากรุงเทพมหานครประมาณสักห้าสิบเท่าเนี่ย
อ๋อครับ
นะฮะแต่ถ้าตัวเมืองดูไบนี่ก็เล็กกว่ากรุงเทพเราเนี่ยเล็กกว่ากทมและปริมณฑลเราจะพอๆกับ
อืม ครับ
เมืองกรุงเทพเราเนี่ยครับแต่ว่าประชากรเขามีแค่สี่ล้านแปดเอง
อืม อ๋อสี่ล้านแปด
นะของเรานี่หกสิบหกล้านนี่ก็เท่าหนึ่งในสิบสี่ของเมืองไทยเราเองเนี่ยครับเล็กนิดเดียว
อืม ครับแต่ขนาดเศรษฐกิจนี่ใหญ่กว่านะ
นะครับแล้วก็ ขนาดเศรษฐกิจก็จริงๆแล้วถ้าเกิดขนาดเศรษฐกิจจะจะหนึ่งในสามของเรา
ครับ อ๋อหนึ่งในสามของเราเองนะ
เพราะว่าคนเขาน้อย
อ๋อคนเขาน้อยสี่ล้านกว่า
แต่เฉลี่ยประชากรเนี่ยนะครับจริงๆแล้วของเรานี่รายได้ประชาชาติของเราเพียงแค่หนึ่งในห้าของเขาเท่านั้นเอง
ครับ หนึ่งในห้า
เขารวยกว่าเราห้าเท่าว่างั้น
อืมครับ
นะรวยกว่าเราห้าเท่าเรานี่ถือว่า
ครับ
สมมติเราซื้อแฮมเบอร์เกอร์ก้อนละสี่สิบบาทนี่
ครับ
ของเขาก็ต้องสองร้อย
อืม
นะก็ ราคาค่อนข้างจะแพงสักหน่อยหนึ่ง
อืมครับเป็นไงครับการ พัฒนาอสังหาริมทรัพย์เขาเป็นไงบ้างดรที่ดูไบ
ที่นั่นก็ พัฒนากันเยอะมากเลยเนี่ยครับถือว่าเป็นเมืองที่มีการพัฒนาสูงสุดอันดับสองของโลกรองจากเซี่ยงไฮ้
ครับ อืมครับ
นะฮะ มีเครนอะไรต่างๆเกิดขึ้นเยอะมีการ
ครับ
ก่อสร้างต่างๆเกิดขึ้นเยอะมากแต่ว่า
อืม
ถ้าเป็นอาคารที่ยังสร้างไม่เสร็จหรือกำลังจะก่อสร้างนี่พวกนี้ก็อาจจะชะลอไปยกเลิกไปเลย
ครับ อืม
นะเลิกถ้าทางจะคงไม่รอดอะไรเงี้ยครับแต่ที่ก่อสร้างเกือบเสร็จแล้วประมาณสัก
ครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ต้องดูให้เสร็จ นะอย่างเช่นว่า
อืม
ตึกที่สูงที่สุดในในโลกเนี่ยชื่อเบิร์จคาลิฟาเนี่ยนะครับก็สร้างเกือบไม่เสร็จนะก็ต้องมีทางอาบูดาบีซึ่งเป็นพระญาติกันเนี่ยครับมาช่วยจนเสร็จเนี่ยครับอันนี้ก็สำเร็จแต่บางโครงการที่แบบยังไม่สำเร็จเนี่ยยังคาอยู่ก็มีเหมือนกัน
ครับ อืม เข้าไปช่วย อืม อืม supply เขายังเยอะไหมฮะตอนนี้
นะ ผมก็มีเยอะครับ
ครับ
supply ไม่เยอะเพราะว่าเราเห็นได้จากว่าราคามันตก
อืมครับ
อย่างเช่นราคาแรกสุดเนี่ยนะครับบน
ครับ
ตึกที่แพงที่สุดสูงที่สุดในโลกเนี่ย
ครับ
อาจจะสมมติ ตารางเมตรละ ยูนิตหนึ่งเนี่ยครับประมาณสักหนึ่งล้านหนึ่งแสนเหรียญสหรัฐเนี่ยนะครับปรากฏว่าตอนที่ขึ้นสูงสุดไปถึงสิบสองล้าน
อืม อืม โอ้
นะเกือบสิบเท่า
ครับ
นะสิบเท่าเนี่ยนะครับแล้วก็ตอนนี้เหลือสี่ล้านห้าแล้ว นะลดลงมาประมาณเอ่อเกือบสามเท่าเนี่ยนะครับ
อืม อืมอันนี้เป็นที่ไหนครับเนี่ย
นะสองสามเท่า อันนี้คือที่เนี่ย ดูไบ ซี บี ดี เนี่ยครับ
อ๋อ ซี บีดีเขาเลยนะฮะ
นี่นี่ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งของของเมืองที่เรียกว่า สร้างโดยกลุ่มอีมาเนี่ยซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาอันดับสองแล้วก็นี่ผมถ่ายจากตึกที่สูงที่สุดในในดูไบ
อ๋อครับ ถ่ายเองนะครับ
ก็
อืมครับ
ใช่ครับมาถ่ายเองเนี่ยครับแต่นี่ไม่ได้อยู่ชั้นสูงสุดนี่เป็น
อืม ครับ
ชั้นที่เป็นโรงแรม ชั้นสามสิบเจ็ด สามสิบแปดเป็นของโรงแรมอามานี
อ๋อครับ
ของนายจิโอจิโอมาอามานีเนี่ยครับ
อ๋อไอ้ที่นักออกแบบนะอ๋อครับ
ใช่ครับ มาตั้งโรงแรมเนี่ยครับหน้าโรงแรมหน้าตึกที่สูงที่สุดในในที่นี้เนี่ยครับ
อืม ครับ อันนี้ก็เป็นคณะที่ไปด้วยกัน
นี่ หน้าคณะที่ไปเนี่ยครับ
อ๋อครับ
มีหลายต่อหลายคนแล้วก็เป็นนักพัฒนาที่ดินหรือว่า
อืม อ๋อครับ
อยู่ใน หน่วยบริษัททั้งมหาชนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็นอกตลาดหลักทรัพย์เนี่ยครับ
อืมครับ
มาจากเชียงใหม่ก็มี
อ๋อครับสามสิบชีวิตนะฮะอืม
มาจากพัทยาก็มีห้าสามสิบกว่าคนเลยนะครับไปด้วยกัน
อืม
เนี่ย ก็มีโรงแรมอันนี้อยู่แล้วก็ชั้นสูงๆขึ้นไปนี่เขาขายกันตารางเมตรละเป็นล้าน
ครับ อ๋อ
นะส่วนที่เป็นสำนักงานนี่ขายตารางเมตรละล้านสาม
ล้านสามอืม
เออ แพงมากเลยของเรานี่ตารางเมตรละ แสนกว่าสองแสนนี่ก็ถือว่าแพงระยับแล้วนี่นะครับ
อืมครับต้องเอาเงินวางกี่เท่าไหร่นี่
นี่เป็นเออหลายชั้นนะหลายชั้นเลย
<laughs> หลายชั้น
นะแล้วก็ในกรณีที่
ครับ ครับ
อย่าง เออเป็นอพาร์ตเมนต์หมายว่าเป็นคอนโดพักอาศัยนี่ก็ประมาณล้านเศษๆเหมือนกัน
ครับ ขึ้นล้านขึ้นเลยนะ
นะ ตารางเมตรหนึ่งเนี่ยครับคล้ายๆกับแถวเซี่ยงไฮ้เหมือนกันเนี่ยครับ
อืม ครับ
ถือว่าปลาแพงมากเลยเนี่ยครับ
อืมเรียกว่าคนธรรมดานี่จะไปจับจองค่อนข้างจะ
คือใครจะซื้อที่นั่นบ้านที่นั่นแสดงว่าต้องเป็นคนรวยจริงนะต้องถือว่ามีตังค์จริงๆถึงจะมีปัญญาไปซื้อ
ครับ อืม อืมอืม
ถ้าคนที่ไม่มีปัญญาไปซื้อคนที่ไม่รวยจริงๆก็ไม่มีปัญญามีบ้านได้นะดังนั้นใครมีบ้านหรือที่นั่นหรือว่ามีเกาะส่วนตัวที่นั่นนี่
อืม ครับ ครับ
ก็สามารถคุยกับชาวโลกได้ว่านี่ฉันรวยที่สุด
อื ม
นะถ้าไม่รวยที่สุดคงไม่มีปัญญาไปซื้อที่นั่นอย่างนั่นเองนะครับ
อืมจริงๆแล้วเขามีสิทธิ์ ที่พิเศษให้กับทางที่เป็นคนต่างชาติที่จะไปซื้อสินทรัพย์ของในประเทศเขายังไงบ้างครับดร
ครับ โอ้ก็ซื้อได้เลยครับขอให้ซื้อด่วนนะ
ครับ อืม
ยิ่งตอนนี้อยากจะให้ซื้อมาเต็มที่เลยเนี่ยครับเพราะว่า
อืม
ราคาตกไปประมาณสัก ครึ่งต่อครึ่ง
โอ้ครับ
แต่คิดว่าอาจจะยังตกอีกสองปี
มีแนวโน้มตกลงอีก
อ่าใช่ครับแต่ช่วงนี้ก็
อืม
มีพวกนักลงทุนฮ่องกงหรือสิงคโปร์ไปช้อนซื้อแล้วเหมือนกัน
ครับ โอ้
นะไปช้อนซื้อเหมือนกัน
ตกแล้วก็ยังแพงอยู่นะอืม
อ่าใช่ครับก็ยังแพงอยู่ดังนั้นเนี่ยก็ต้องคอยดูกันต่อไปและอย่างสำหรับคนทำงานระดับกลางๆเนี่ยไม่มีที่อยู่อาศัยพวกนี้มีน้อยมาก
อืม ครับ โอ้ครับ
นะดังนั้นเนี่ยพวกนี้ก็เลยไม่ค่อย work
ครับ
นะพวกที่พอพอร้างแล้วเนี่ยไม่รู้หาให้ใครมาอยู่เพราะว่า
อืม
มันก็ร้างแล้วนี่ถ้าให้คนทำงานอยู่ก็ยังไม่คุ้มที่จะอยู่เนี่ยครับดังนั้นก็เอ่อก็จะปล่อยทิ้งร้างไว้เป็นจำนวนมากและจะมีปัญหาต่อไปในภายภาคหน้าคือเรื่องการบริหารทรัพย์สิน
อืม อืม อืมครับใช่
ค่าบริหารตึกเนี่ย
ครับ
ตกตารางเมตรละสองร้อย
ครับ
โอ้โหของเราตารางเมตรละสามสิบบาทนี่ก็ถือว่าแพงมากๆแล้วเนี่ยนะครับนะนี่ตารางเมตรละสองร้อย
ก็แพงแล้ว อืม สองร้อยอืม
นะถ้าเราไปอยู่นั่นสมมติถ้ามีสัก
ครับ
ร้อยตารางเมตรนี่ก็โอ้โหนี่ก็สองหมื่นบาทแล้วเฉพาะค่าดูแลอย่างเดียวเนี่ยครับ
อืม ค่าดูแลอืม
นะ ดังนั้นก็ถือว่าที่นั่นนี่ถ้าใครติดหนี้นี่ไม่ใช้หนี้ก็ติดคุกอย่างเดียว
อืม
นะก็เลยมีปรากฏการณ์ว่าถ้าบางคนอยู่ไม่ไหวเช่าต่อไม่ไหวก็
ครับ
ขับรถมาจอดจอดทิ้งไว้เสร็จแล้วก็ขึ้นเครื่องบินกลับบ้านไปเลยไม่มาอีกแล้วอะไรอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ย
อืม
รัฐบาลก็เลยมีการแก้เผ็ดเหมือนกัน
ครับ
ด้วยว่าต่อไปนี้ต้องสแกนลูกตา
ครับ
นะถ้าเกิดกลับมาเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแท้แต่หน้าตาเหมือนเดิมเนี่ยเขาจับติดคุกเลยเพราะว่าที่นั่นนี่
อืม อืม
ไม่มีกฎหมายประเภทล้มละลายถ้าเกิด มีอะไรเกิดขึ้นนี่ก็จับติดคุกอย่างเดียวอันนี้ถือว่ากฎหมายเขาค่อนข้างจะแรงเหมือนกัน
อืม ค่อนข้างแรง
ครับ
อืมครับนั่นก็เป็นเอ๊ะจริงๆแล้วเขาสร้างขึ้นมาเนี่ยจริงๆคนที่สร้างเนี่ยคือเป้าหมายเขาเพื่อที่จะให้แบบนักลงทุนต่างชาติไปซื้อหรือคนในประเทศซื้อ
ใช่ครับนักลงทุนต่างชาติเพราะคนประเทศเขามีน้อย
ครับ อ๋อครับ
นะแต่คนในเมืองไทยเมืองของเขานี่ก็มีเงินเยอะเหมือนกันเพราะว่ามีน้ำมันอะไรพวกนี้เนี่ยครับแต่ตัวดูไบเองอาจจะไม่ค่อยมีแต่ว่า
ครับ อ๋อครับ ครับ
โดยรวมของประเทศ
ครับ
สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยก็มีน้ำมัน ดังนั้นก็เลยถือว่า
อืม
มี เป็นแรงจูงใจอย่างที่ให้คนต่อใครเนี่ยมาซื้อที่นั่นแล้วสร้างเป็นเกาะที่ผมผ่านมีภาพให้ดูเนี่ยครับเป็นเกาะ
อืม ครับ อ๋อครับ
เกาะส่วนตัวเลยเนี่ยครับนะก็เกาะนี้ก็พ่นทรายขึ้นมาให้สูงกว่าระดับน้ำทะเลสักห้าเมตร
อืม อืม
นะขายเกาะและขายที่ดินรอบเกาะนี่เป็นเกาะของท่านชีค
อ๋อเนี่ยนะฮะ
นะท่านเชคท่านชีคเนี่ยนะครับท่านก็
อืม
อยู่กลางทะเลนี่ต้องผลิตน้ำจืดเอง
ครับ
ผลิตไฟฟ้าเองนะซื้อที่ซื้อที่แล้วก็ไปสร้างอะไรปุ้มไม้ต้องปลูกมาเองนะลักษณะนี้จะเปลี่ยนรูปร่างได้นิดหน่อย
อ๋อเกาะนี่นะฮะ อ๋อ เรียกว่าสร้างเกาะเองเลย
นะ อ่าใช่ครับอันนี้ก็
โอ้โห
โครงการนี้ก็ยกให้ท่านชีค
อ่าฮะ
มาอยู่ที่นี่นะครับพอดี
ครับ
ทางคณะเรานี่ได้มีโอกาสได้ขึ้นรถขึ้นรถเรือ รถ รถไม่ใช่รถเรือยอชต์เรือยอชต์นะ
เรือย้อย เรือย้อย
ขี่ไปรอบเกาะ
ครับ
นะปกติแล้วข้ามขี่ไปใกล้ๆท่านชีคเนี่ยนะครับ
ห้ามเลยนะ
นะแต่พอดีเราโชคดีสงสัยวันนั้นท่านไม่อยู่ถ้าท่านอยู่ว่ายน้ำอยู่คงได้เห็น
เออ
อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์อันนี้ก็มีตั้งขายตั้งแต่สามสิบถึงห้าสิบไร่อันนี้คงขนาดเล็กหน่อยสักสามสิบไร่
ครับ พื้นที่เท่าไหร่ฮะเนี่ย อืมอ๋อครับ
นะฮะแต่ถ้าเกิดขนาดใหญ่เนี่ยมีมีใหญ่กว่านั้นอีกอะไรเงี้ยนะครับอันนี้มีภาพต่อไปเป็นภาพที่เกี่ยวเรื่องว่าเออเป็นต้นปาล์มอะไรเงี้ยนะครับ
อืม อ๋อครับ
นะต้นปาล์มมีบ้านบางคนก็สร้างบ้านหลังไปเริ่มเลย
ครับ
นะเพราะว่าที่นั่นเขา ชาวบ้านที่นั่นเนี่ยเขาก็ซื้อเองก็มีอยู่เองก็มีเพราะว่าเขาสามารถมีศรีภรรยาได้ สามสี่คนได้สี่คน
อ๋อครับ
นะก็
ก็สร้าง
ปลูกบ้านหลังใหญ่วิ่งไล่จับกันอะไรเงี้ยนะครับหรือบางคนก็ปลูกสองหลังในแปลงเดียวกันแปลงหนึ่งให้บ้านแปลงหลังหนึ่งให้ภรรยาสี่คนอยู่
<laughs> ครับ ก็จะ อ่าครับ
อีกหลังหนึ่งตัวเองอยู่เองพร้อมกับ
อ๋อ
girlfriend อะไรเงี้ยเป็นต้นนะก็ยังมีกิ๊กต่างหากอีก
คิดนะ
นะ นะก็เลยสร้างกันหลังไปเริ่มเทิมอะไรเงี้ยนะครับ
ว่าไปอิสลามนะอ่าครับ
ครับ นี่ก็เป็นอย่างนั้นมียังมีรูปต่อนะครับถ้าเกิดยังมียังไม่มีเห็นรูปเนี่ยครับ
โอ้ อืม อ๋อครับไม่เป็นไร
ก็จะเเป็นภาพที่เห็นการดูงานแล้วก็ไปดูถึงพวกโครงการจัดสรรแบบต่างๆเนี่ยครับนะมีทั้งบ้านเดี่ยวมีทั้งคอนโดสูงๆอะไรก็มีหมดเลยครับ
ก็ อืม ครับ อืมเรียกว่าแบบไปดูครบทุกมิติเลย
แต่อย่างที่เรียนทราบถ้าเกิดว่าเออถ้าสร้างเกือบไม่ถ้าเกิดสร้างเกือบเสร็จก็ต้องพยายามที่สร้างให้เสร็จ
ครับ
แต่ที่มันแบบว่าดูท่าทางคงจะไม่รอดก็ปล่อยทิ้งไปเลย เพราะตอนนี้มันภาวะไม่ค่อย
อืม
work อย่างเช่นรถไฟฟ้าก็สร้างเหมือนกันโอ้แต่รถไฟฟ้านี่กว่าจะ
ครับ
จากรถไฟฟ้ากว่าจะไปถึงบ้านเนี่ยโอ้โหมันยากเหมือนกันนะไม่ใช่รถไฟฟ้าเข้าเมืองแบบบ้านเราเนี่ยครับใจกลางเมืองแบบบ้านเรา
อืม อืม
ค่อนข้างที่จะห่างไกลจากย่านชุมชนอันนี้ก็ถือว่าใช้สอยลำบากเหมือนกันครับ
อืมครับดรครับจริงๆเหลือเวลาอีกเล็กน้อยเนี่ยนะครับพอพอจะมีประเด็นนิดหนึ่งคือระหว่างที่ไม่อยู่แต่ก็มี
ครับ ครับ
บทความใช่ไหมฮะชิ้นหนึ่งออกมาแล้วก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่หลายแห่งหยิบไปวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรเกี่ยวกับเรื่องของมาบตาพุธ
ครับ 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 ครับ
นะครับจริงๆอยากให้พูดถึง ที่มาที่ไปของการแสดงจุดยืนในเรื่องนี้นิดนึงนะครับว่าว่าเหตุไหนถึงได้ออกบทความร้อนนี้ออกมาครับ
อ๋อครับ คือ ครับจริงๆแล้วบางทีเราก็นึกถึงสิ่งแวดล้อมเราก็ต้องนึกถึงสิ่งแวดล้อมนะครับนึกถึงผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องปัญหาสิ่งแวดล้อมเหมือนกัน
ครับ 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 ครับ
นะคิดถึงเรื่องมลพิษเหมือนต่างๆเหมือนกันแต่ในแง่หนึ่งเนี่ย
อ๋อครับ
มาบตาพุดเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ของประเทศไทยเราเป็นศูนย์ปิโตรเคมี
ครับ ครับ
ทุกประเทศต้องมีอันนี้เวียดนามก็ต้องมีเขมรก็มีมาเลก็ต้องมี
ครับ เป็นจุดยุทธศาสตร์อืม
เออถ้าเกิดเราบอกว่าไม่ให้มีจะไปย้ายไปอยู่ที่อื่นซะย้ายไปไหนล่ะครับไม่มีที่จะไปหรือบอกไม่ต้องการจะต้องการอุตสาหกรรมเบาเอาแล้ว
อืม
เม็ดพลาสติกปิโตรเคมีเป็นสิ่งจำเป็นซึ่งทำให้ประเทศเราเจริญขึ้นมาได้มันก็ต้องล้าหลังแบบพม่าไป
อืม อืม
นะเป็นการทำลายเศรษฐกิจของชาติแล้วก็ประชาชนก็จะได้รับความเสียหายจนลงไปเลยแล้วบอกเราไปเข้าป่าเข้าดงไปนั่งสวดมนต์เป็นแบบพอเพียงแบบประเภทแบบอยู่แบบถอยหลังเข้าคลองอันนี้ก็ไม่ได้
อืม อืม
นะเพราะคนที่เดือดร้อนไม่ใช่คนชั้นกลางซึ่งนั่งสบายๆแล้วหรือว่ามีอันจะกินแล้วไม่ต้องทำงานก็กินแล้วก็อยู่บ้านนั่งสวดมนต์อยู่เฉยๆก็ได้
อืม ครับ อืม อืม
ชาวบ้านชาวช่องเนี่ยจะยากจนลงต้องกลับไปไถไร่ไถนาลำบากลำบนอีกต่างดังนั้นเราเข้าอาจจะเข้าใจไขว้เขวดังนั้นถ้าเกิดเกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ย
ครับ อืม จริงๆอืมครับ
เราควรที่จะ
ครับ
สมมติถ้าเกิดมีอุตสาหกรรมมีพิษต้องตรวจจับให้เรียบร้อยเนี่ยครับจะปล่อยให้มีมลพิษไม่ได้
ครับ ไม่ได้อืม
นะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเกิดต้องการอุตสาหกรรมต้องขยายตัวเพราะทำมาตั้งแต่สมัยป๋าเปรม
ครับ
สามสิบปีที่แล้วแต่ดังนั้นถ้าเกิดต่อไปขยายอุตสาหกรรมขยายตัวออกไปเนี่ยมันลุกที่ชาวบ้านบ้างเนี่ยต้องเวนคืนให้ชาวบ้านไป
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
จริงๆถ้าอยู่ใกล้แล้วมีมลพิษจริงเนี่ยและจ่ายค่าเวนคืนให้ดีๆงามๆเนี่ย
ครับ
ชาวบ้านก็ยินดีไป นะแต่ว่าจริงๆแล้วชาวบ้านก็ยังคิดว่ามันไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เลยไม่ค่อยไปนะแต่ถ้าเกิดจะให้เขาไปเนี่ยแล้วจัดที่อยู่ให้ดีๆเนี่ยแล้วก็ไม่มีมลพิษมีรถรับส่ง
อืม อืม ครับ
นะมันจะดีกว่าที่ให้เขาอยู่อย่างนั้นแล้วอุตสาหกรรมก็จำเป็นต้องขยายเราต้องนึกถึงประเทศชาติแล้วเราคิดถึงชาวบ้านเนี่ยเราต้องคิดถึงชาวบ้านส่วนใหญ่ซึ่งแต่ว่าชาวมาตาพุทธก็ต้องการอุตสาหกรรม
อืม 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 ครับ
ชาวระยองก็ต้องการอุตสาหกรรมเออประชาชนทั่วไปก็ต้องมีแต่เราไม่ใช่บอกว่าเราไปวีทาคนส่วนน้อยแต่เพียงแต่ว่าเราไม่เห็นแต่เสียงส่วนใหญ่เนี่ยก็จะไม่เป็นประชาธิปไตยเราไปตัดสินแทนชาวบ้านไม่ได้
ก็ต้องดูแลด้วยอืม อื ม ครับ อืมเพราะอุตสาหกรรมของมาตาพุทธนี่ก็ถือว่ามีผลต่อตัวเลข จี ดี พี ของ
ครับ
ประเทศพอสมควร
แต่เราก็ไม่ได้เห็นแก่ จี ดี พี ที่อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดไม่เห็นแก่แต่ถ้าไม่เห็นแก่ความเจริญเติบโต
อ๋อครับไม่ได้ครับ ครับ
ของประเทศชาติเนี่ยคนที่ลำบากกว่าเพื่อนก็คือชาวไร่ชาวนาชาวหรือว่าคนยากจนทั้งหลายเนี่ยลำบากก่อนนะคนที่
อืม ครับ
มีไม่มีพันธะทางด้านการเงินเนี่ย
ครับ
เยอะๆต่างๆเนี่ยอาจจะไม่ลำบากเพราะว่าหรือแม้แต่นั่งเฉยๆ
ครับ
นั่งเข้าวัดเข้าวาอยู่เฉยๆก็ไม่ลำบากเพราะว่าตัวเองรอดพ้นแล้วแต่คนที่ลำบากที่จะทำให้ประเทศเราถอยหลัง
ครับ ครับ
ก็คือชาวบ้านที่ยากจนหรือชนส่วนใหญ่ของประเทศซึ่งเราต้องพิจารณาจุดนี้
แล้ว และโอกาสของประเทศไทยด้วย
ใช่ครับถ้าเรายากยากจนเนี่ยอย่างพม่ามาทำงานเมืองไทยมาซักผ้าให้เราเขมรมาทำนู่นทำนี่
ใช่ไหมครับ ครับ ครับ
เราจะต่อไปเรากลายเป็นคนใช้เขมรไหมล่ะเราคงจะไม่ได้
อืม ครับนั่นก็เรียกว่าเป็นการแสดงจุดยืน
ครับ
ในเรื่องนี้นะครับ
แต่ทุกอย่างก็คิดเพื่อชาติเพื่อประชาชนเราเนี่ยแหละครับไม่ได้คิดเป็นอื่นครับ
นะครับ อืม ครับนั่นเรียกว่าระหว่างที่เจ้าตัวไม่อยู่ก็เรียกว่ามีบทวิเคราะห์เนี่ยนะครับร้อนๆที่ทางสื่อหลายแห่งได้หยิบยกไปวิพากษ์วิจารณ์พอสมควรว่าเอ้ยก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจ
ครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับวันนี้ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับสำหรับการสนทนากับทางท่านดร.โสภณทั้งเรื่องการดูงานที่ดูไบนะครับกรณีศึกษาอสังหาริมทรัพย์นะครับทั้งในเรื่องของราคาที่ดินในเขตกรุงเทพนะครับว่าเอ๊ะเพิ่มขึ้นและพื้นที่ไหนเพิ่มอย่างไร และก็โอกาสต่างๆนะครับแล้วก็ตลอดรวมจนข้อสังเกตนะครับที่ท่านแสดงจุดยืนในเรื่องของมาบตาพุดสิบข้อสิบประเด็นที่ท่านเป็นห่วงนะครับที่ก็เป็นข่าวๆที่ท่านผู้ชมก็คงรับทราบก่อนหน้านี้แล้วนะครับวันนี้รายการ Close-Up Thailand ต้องขอบคุณท่านดร.โสภณนะครับที่แวะเวียนมาให้เกียรติสนทนาด้วยนะครับ
ครับยินดีครับ ยินดีครับ
ครับท่านผู้ชมครับ Close-Up Thailand โดยสำนักข่าว เอ็น ซี เอ็น วันนี้ก็หมดเวลาลงนะครับผมอนันต์ยศพลวัฒน์ กับทางท่านดร.โสภณ พรโชคชัยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ